สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสูตร หนึ่ง เม็ดเดียว สูตรนี้จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ พี่ๆเนาะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่น้องแอด ลงแนวทางนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ พี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้ให้รูดวิ่งที่เจ็ดนะคะ เจ็ดไม่มานะคะ พี่ๆถ้าจับเก้า มาเป็นแนวทางก็จะเข้าอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เข้ารอบเฉพาะกิจนะคะ เก้าสอง เนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับ เมื่อวานนะคะ ตารางก็เข้า ศูนย์หก นะคะ พี่ๆเข้า ศูนย์หก ไปเนาะ เข้าแค่เลขตาราง ศูนย์หก นะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันนี้ต่อนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ก็มีทั้ง ฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ พี่ๆใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ขอให้ สูตรคำนวณนะคะ เดินดีนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ในวันนี้น้องแอดให้เด่นที่หก แล้วก็สาม วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้ วิ่งรูดที่หก เมื่อวานนี้ก็จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ วันนี้ก็ขอให้สูตรเดินดีนะคะ ขอให้มาแบบ เด้งๆเนาะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มารับชมนะคะ มีโชคลาภกันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ตารางก็จะมีหก มีสาม มีแปด มีสอง มีหนึ่ง แล้วก็มีศูนย์นะคะ พี่ๆ เด่นนะคะ เด่นในตารางวันนี้ก็เด่นที่หกแล้วก็สาม สำหรับตัวที่น้องแอดชอบนะคะ ในฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้นะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น จับคู่กันนะคะ หกสาม หกแปด หกเจ็ด หกเก้า หกสองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะอีกคู่หนึ่งขออนุญาตนะคะเป็นหกศูนย์นะคะก็จะเน้นให้ห้าคู่หกคู่นะคะพี่ๆวันนี้เนาะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะก็ขอให้แนวทางวันนี้นะคะมาเด้งๆเลยนะคะขอให้มาทั้งสี่หน่วยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ วี ไอ พี เลยนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใด ชื่นชอบเลขตารางนะคะก็อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะตารางน้องแอดเข้าบ่อยนะคะ จับคู่จับวินกันได้นะคะนำตัวเด่นไปพิจารณาได้นะคะไปวิ่งไปรูดได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ